ไก่เพื่อนๆมีดีอยู่แล้ว และเก่งอยู่แล้ว แต่ยังขาดอะไรไปอย่างรู้ไหม นั่นก็คือ คาถาเปรียบไก่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย นะครับนะ คลิปนี้นะครับก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคาถาเปรียบไก่ นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคน มีและก็ไม่มี นะครับส่วนมากแล้วก็จะไม่มีนะครับนะ ก็พระคาถาเปรียบไก่นี้นะครับก็มีเยอะแยะแตกต่างกันไปนะหลากหลายอาจารย์นะครับพระคาถาเปรียบไก่ของผมนี้ก็จะเอามาจากอของพ่อนะครับของพ่อนะเขาให้มานะครับ ก็เป็นคาถาเปรียบไก่นะครับ ฝากความหวังไว้นะครับก็เหมือนกับคนเรานะครับนะจะไปไหนนะครับก็จะมีคาถาป้องกันตัว นะครับคาถาแคล้วคลาด นะครับ คาถา ศัตรูภัยพานนะครับวินาศสันติอะไรจำพวกนี้ นะครับไก่ก็มีคาถาเหมือนกันนะครับ ก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ มีคาถาเปรียบไก่เอามาให้เพื่อนๆนะครับและก็น้องๆรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาใน วงการไก่นะครับนะ อ่ะเราก็จะไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ เมื่อเราไป สนามนะครับเมื่อเราไปสนาม และเราก็จะหาเลือกตัวที่เรา ชอบ นะครับตัวที่เราชอบ ตัวที่เราว่าเราจะเอาตัวนี้ตัวนี้นะครับนะ ให้เพื่อนๆนะครับท่องนะโมสามจบไว้ก่อนเลย นะครับท่องนะโมสามจบไว้ก่อนเลย นะ ถ้าเราเอาตัวนี้ตกลงตัวนี้ปุ๊บ นะครับเราก็จะมีคาถามัด นะครับคาถามัดไก่ตัวนี้ นะครับ เมื่อเราจับไก่เขามานะครับเราก็จะท่องคาถาว่า มัทเก มัทลุง มัดไอดูมัด นะครับ มัทเก มัทลุง มัดไอดูมัด นะครับนะนี่คือเรามัด นะครับมัดคู่ต่อสู้ไว้แล้ว นะก็เหมือนกับเรามัดไว้แหละนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลูบหลัง ลูบหลังเขานะครับพอลูบหลังเสร็จเราก็ใส่ให้เขา มาเราเอาตัวนี้แหละ นะครับเราเปรียบเสร็จแล้วนะครับตกลงกันเรียบร้อยนะครับเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเราไปใน สังเวียนนะครับเมื่อเราไปในสังเวียน นะครับ มันก็ <coughs> จะมีคาถานะครับเป็นคาถาป้องกันตัวหรือคาถาป้องกันตัวของไก่นั่นเองนะครับนะ เราก็จะท่องว่า นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโธนะ นะมะพะทะ นะครับ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโธนะ นะมะพะทะ นะครับมันก็เหมือนเป็นคาถาป้องกันตัวของไก่ นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น เรามีผ้าอยู่ในมือ นะครับผ้าอยู่ในมือ เรากำแล้วบีบน้ำเคลี้ยงไปทางซ้ายเคลี้ยงไปทางขวา และเคลี้ยงไปข้างหน้า นะครับอันนี้มันหมายถึงว่า บริเวณนี้นะครับมันเป็น ที่ของเราแล้วนะครับมันเป็นที่ของเราแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นคาถา ป้องกันตัวนะครับนะโมพุทธายะยะธาพุทโธนะนะมะพะทะนะครับนะจากนั้นเราก็เอาเอาน้ำในมือของเรานะครับกำไปสาดไปทางซ้ายสาดไปทางขวาสาดไปข้างหน้า ที่บริเวณนี้คือมันเป็นที่ของเราแล้วนะครับนะ อ่ะ เราก็ไปต่อเลยนะครับ จากนั้น นะครับเราก็จะ ฝากฝังพระแม่ธรณีก็จะมีอีกหนึ่งบทคาถานะครับอีกหนึ่งบทคาถาเราก็จะเอานิ้วจิ้มเลย นะนิ้วจิ้มในสังเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทรายก็ได้หรือพรมก็ได้ นะครับ เราก็จะท่องอธิษฐานว่า สังฆังโลกาทวิทูล นะครับสังฆังโลกาทวิทูล นะครับนะอันนี้ก็เป็นพระ คาถาบอกพระแม่ธรณีให้ปกปักรักษากำชัย ไก่ของเรา นะครับนะ เมื่อเมื่อเราก่อนที่เราจะ ยก ไก่ขึ้นเหนือหัว นะครับยกไก่ขึ้นเหนือหัวแล้วเราก็จะ ให้กรรมการนั้น นะครับพอเรายกขึ้นเหนือหัวปุ๊บมันก็จะมีคาถา อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับพระคาถาอีกตัวหนึ่งอันนี้คืออ่า หากศัตรูนะครับเข้ามาใกล้นะครับก็จะวินาศสันตินะครับก็จะมีคาถาที่เรายกขึ้นเหนือหัวนะก่อนที่เราจะให้กรรมการนะครับก็จะมีบอกว่า นะโมนะมัต กำจัดออกไป หากเข้ามาใกล้วินาศสันติ นะครับคาถานี้นะครับก็จะมีนะโม นะมัตกำจัดออกไปหากเข้ามาใกล้วินาศสันติ นะครับก็จะเป็นคาถาแคล้วคลาดนะครับคาถาแคล้วคลาดคาถา หากศัตรูเข้ามาใกล้พบกับความพ่ายแพ้ที่เข้ามาเข้ามาใกล้เรา นะก็จะเป็น ใส่ศัตรูภัยพานวินาศสันติไปเลยนะครับก็จะทำให้ไก่ของเขานั้นพ่ายแพ้ต่อเรานะเพราะบริเวณนี้มันเป็นที่ของเราแล้วนะก็ ก็จะมีพระคาถาสี่ สี่ตัว นะครับพระคาถาสี่ตัว คือตัวแรกก็มัด คือก็เหมือนว่าเรามัดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ นะครับคาถาคาถาแรกนะครับก็จะมีอ่า อ่ามัทเกมัทลุงมัดเอดูมัดนะครับมัทเกมัทลุงมัดเอดูมัดนะครับแล้วก็ คาถาที่สองนะครับคาถาที่สองก็เป็นคาถาป้องกันตัวนะครับคาถาป้องกันตัวก็ ก็จะมี นะโมพุทธายะยะธาพุทโธนะนามะพัทะนะครับคาถาป้องกันตัวและให้พ่ายแพ้ต่อเราอะไรจำพวกนี้นะครับนะแม่คาถาฝากพระแม่ธรณี นะครับให้ช่วยปกปักรักษาไก่ของเราครบถ้วนเลยนะครับก็จะมี สังฆังโลกาทวิทูลนะครับอันนี้คือฝากฝังพระแม่ธรณี นะครับก็ก็ขอให้ลูกกำชัย นะครับ ก็อย่าให้แพ้พ่ายอะไรจำพวกนี้นะครับและคาถาบทที่สี่ก็จะมี นะโมนะมัตกำจัดออกไปหากเข้ามาใกล้วินาศสันติก็เหมือนว่าศัตรูเข้ามาใกล้ของเรานี่ก็ขอให้พ่ายแพ้นะครับก็จะมีพระคาถาสี่บทนี้ นะครับนะ ก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะครับพระคาถาเนี่ยถ้าเรามีไว้มันก็ไม่เสียหลาย นะครับ ก็มีคาถาเยอะแยะแตกต่างกันไปนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับก็มีอของผมนี้ก็จะเป็นของของพ่อนะของพ่อ แกก็ให้มานะครับให้มาเราก็รับไว้ นะครับรับไว้มันก็ มันก็เป็นคล้ายๆอ่า แรงจูงใจนะครับเป็นแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้นะ ก็ กำชัยดีไปกว่าครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะมีประมาณนี้คือคาถาเปรียบไก่ นะครับเพื่อนๆอ่า อ่าก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะและพิจารณาในการรับชมนะครับถ้า อ่าไม่ดีนะครับถ้าไม่ดีเพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาไป นะครับถ้าเพื่อนๆว่าดีนะครับเพื่อนๆก็เอาไปใช้ นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วย นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับนะคลิปนี้ นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ